ฝั่งโน้นก็จะเป็นนก ปากห่างกำลัง หาหอยกินอยู่นะครับ มันกำลังกินหอยอยู่นะครับ กำลังแคะหอยอยู่นะครับไอ้เจ้านกปากห่างเนี่ย น่ะได้กินแล้ว มันมันแทะเอาตัวหอยออกมานะครับ ที่อยู่ในเปลือก เก่ง ชุบได้อีกแล้ว ได้ไหม นกปากห่างนี่ตรงตรงกลางปากนะครับจะเป็นช่องว่างห่างเพื่อ ให้จับและคาบหอยได้สะดวกมั้ง อืมได้อีกตัวแล้ว ก็สำหรับวันนี้นะครับเจ้านกปากห่างนี่เราก็ ขอลาไปก่อนนะครับติดตามคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ